ลูกที่เกิดกับสสอุทัยธานีคนนี้ น้องอัน ลูกสาวของ เอ๋ อัจฉรา สวยได้แม่ ผ่านมรสุมหายจากโรคร้าย จากเด็กมัธยมต้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว สำหรับน้องอัน อัญญิกา ทองเทพ อดีตนักแสดงดังที่ใครหลายคนรู้จักดี จากบทเอื้อยและอ้าย ละครพื้นบ้านปลาบู่ทองทางช่องเจ็ด ที่ผ่านมานอกจากจะเป็นกำลังใจสำคัญให้กับผู้เป็นมารดาในการเผชิญกับสารพัดโรคแล้ว ตอนนี้เจ้าตัวยังต้องคอยดึงสติอีกฝ่ายที่ดูเหมือนกำลังมีปัญหาครอบครัวกับทางญาติๆอยู่ รวมถึงช่วยมารดาในการทำธุรกิจสบู่สมุนไพรอีกด้วย สำหรับน้องอันนั้น เจ้าตัวเป็นลูกสาวของอดีตนักแสดงดังกับนายชาดาไทยเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุทัยธานี รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนั่นเอง